สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ปัจจุบันประเทศไทยไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาจีนเลย เพราะตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานั้น เราเสียดุลการค้าให้จีนสูงถึงปีละกว่า หกแสนล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นสินค้านำเข้าพวกสารโลหะ เป็นพิษทางอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งสิ้น ปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง และอาวุธทางการทหารที่ไม่สมประกอบสักอย่าง ไม่เห็นมีอย่างอื่นเลย นอกจากสินค้าที่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และร่างกายมนุษย์ สัตว์ และแหล่งน้ำ แถมประเทศไทยต้องนำภาษีมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วย จากสารเคมีที่มีพิษทั่วประเทศด้วย และยังเป็นแหล่งซื้อขายอาวุธที่จ่ายค่าคอมมิชชั่นแบบล่วงหน้าด้วย โดยส่งแต่ซากผุๆมาให้ก่อนอย่างได้เลย ในขณะที่ประเทศไทยได้ดุลการค้าสหรัฐอเมริกายุโรปมากถึงปีละกว่า แปดแสนล้านบาท และอินเดียกำลังจะเป็นฐานสำคัญของการส่งออกสินค้าไทยเข้าสู่เอเชียและยุโรปที่จะสร้างมูลค่าการส่งออกมหาศาลของสินค้าไทยทางมหาสมุทรอินเดียที่ติดกับเขตทะเลอันดามันของไทย ไทยไม่ได้มีความขัดแย้งกับจีนหรือสหรัฐอเมริกาและยุโรปนะครับ ใครจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของทางเศรษฐกิจของโลก ย่อมไม่เกี่ยวกับประเทศไทยที่จะให้คนเพียงหยิบมือเดียว อย่างพวกติ่งจีนจะเสี้ยมให้คนทั้งชาติ ไปหลงละเมอเชื่อข่าวเต้าที่มโนเอาเองได้ เหมือนวิสัยทัศน์ของผู้นำพรรคการเมืองบางพรรคที่ลมหายใจเข้าออกก็จะพึ่งพาแต่ประเทศจีนอย่างเดียว ถ้าพูดถึงประเทศในอาเซียนตอนนี้ประเทศไทยควรจะให้ความสำคัญกับการค้ากับตลาดเวียดนามกับอินโดนีเซียจะเหมาะสมที่สุด จะเห็นได้ว่าล่าสุดเวียดนามได้เหมาทุเรียนไทยไปหมดแทนจีน เพราะทุเรียนเวียดนามนั้นส่งออกจีนหมด เพราะคนจีนติดรสชาติทุเรียนกับลำไยไทยมาก เมื่อสินค้าทุเรียนไทยส่งออกจีนยากขึ้น ความอยากของคนจีน รัฐบาลจีนก็ห้ามไม่ได้ จีนจึงต้องนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามแทนไปแก้ขัด แต่สุดท้ายทุเรียนเวียดนามหมด ก็รีบสั่งทุเรียนจากไทยไปทั้งหมดแทน ป้องกันการขาดแคลนทุเรียนในเวียดนาม สุดท้ายคนเวียดนามโชคดีที่ได้กินทุเรียนไทยแทน แต่คนจีนชีช้ำได้กินทุเรียนเวียดนามแทนทุเรียนไทย นอกจากไทยจะไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาจีนแล้ว ตลาดสินค้าไทยบังเอิญโตอย่างมาก นอกจากอินเดียที่เป็นตลาดใหญ่ที่เข้ามาเพิ่มเติมจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปแล้ว ไทยยังได้ดุลการค้ากับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ที่เป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันมาอย่างยาวนาน และต่อไปนั้นประเทศไทยยังจะได้การค้าระดับมหภาคกับซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี คูเวต และประเทศอาหรับที่ร่ำรวยจากแหล่งน้ำมัน ทั้งข้าว ผักผลไม้ สินค้าการเกษตรหลายอย่าง รวมทั้งแรงงานค่าแรงสูง ซึ่งกลุ่มประเทศอาหรับเขานั้นจะจริงจังมากกับคุณภาพของสินค้าที่นำเข้า ถ้าเป็นสินค้าย้อมแมวแบบจีน หมดสิทธิ์ส่งเข้ากลุ่มประเทศเหล่านี้หมด ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ จะเห็นได้ว่านะครับ ทั้งหมดนี้คือศักยภาพของประเทศไทยที่มีสินค้าที่ทั่วโลกนั้นสนใจ และมีศักยภาพในการพัฒนาตนเองพัฒนาประเทศให้ก้าวไกลไปกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อย่างเขมร ลาว เมียนมา จนเป็นผู้นำของอาเซียนในอนาคตได้ครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจดังนี้ครับ ประเทศจีนคือมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเบอร์สองของโลก รองจากสหรัฐอเมริกาและในอนาคตจีนจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแทน แต่ไม่เคยบอกว่าจีนส่งสินค้าหลักออกไปคืออะไร ทำไมจีนถึงได้รวยอู้ฟู่มาในช่วงข้ามคืน ทั้งๆที่จีนเพิ่งจะปลดล็อกประเทศจากนโยบายโควิดสี่โลที่ปิดประเทศไปนานถึงสามปี ถ้าไม่หูหนวกตาบอดก็คงอวยจีนจนหน้ามืด และถ้ามีใครถามเชื่อว่าคนจีนพวกนี้น่ะก็ตอบไม่ได้ ในขณะที่จีนน่ะเด่นดังอยู่ในเรื่องเดียวก็คือสินค้าลอกเลียนแบบราคาถูกแต่ไม่มีคุณภาพ และภาพความเป็นจริงนั้นสินค้าทั่วไปที่จีนส่งออกไปขาย ก็มีตลาดใหญ่อยู่ที่เดียวก็คือสหรัฐอเมริกา เหตุผลก็คือสหรัฐอเมริกานั้นมีคนจีนอาศัยอยู่มากกว่าถึง สามสิบ ล้านคน ในทุกรัฐของสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกันจีนก็ยังปลอมแปลงข้าวหอมมะลิไทยส่งออกขายมาอย่างยาวนาน เมื่อต่างชาติเขาจับได้ก็บ้วยให้กับเจ้าของโรงสีเป็นแพะรับบาปแทนรัฐบาล ก่อนโควิดระบาดนั้น จีนยังตั้งเป้าจะส่งออกข้าวสาร ราคาถูกสูงกว่า สองร้อย ล้านตัน หากทำสำเร็จจะทำให้ราคาข้าวส่งออกของประเทศอาเซียนได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง แต่เตชะบุญปีนั้น จีนได้รับผลกระทบทั้งโควิดระบาดและเกิดน้ำท่วมอย่างหนักในหลายมณฑล นโยบายสุดประหลาดของจีนจึงไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเอง การไปเยือนจีนของผู้นำสิงคโปร์กับผู้นำมาเลเซียมองได้ง่ายมากก็แค่หลายปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของสองประเทศนี้ซบเซาลงไปมาก เมื่อเทียบกับประเทศไทยในปัจจุบันที่การท่องเที่ยวไทยสามารถนำเงินเข้าประเทศได้อย่างมากถึงกว่า สองล้านล้านบาท ในขณะที่อดีตสิงคโปร์คือเบอร์หนึ่งของการท่องเที่ยวในอาเซียน รองลงมาก็คือมาเลเซียที่สำคัญที่สุดก็คือตลาดนักท่องเที่ยวจีนในปัจจุบันนั้นได้หายไปเกือบหมด เพราะคนจีนจำนวนมากเลือกมาท่องเที่ยวในประเทศไทยแทน สิงคโปร์เคยมีภาพลักษณ์เอ็นเอียงไปทางสหรัฐอเมริกา จึงส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในประเทศของตนเอง การไปเยือนจีนก็คือการสานสัมพันธไมตรีต่อกันเพียงเท่านั้น ส่วนผู้นำมาเลเซียก็เข้าพบกับผู้นำจีน ก็คงหนีไม่พ้นกับปัญหาภายในประเทศที่รอวันประทุหนักขึ้นอีกครั้ง นั่นก็คือการแยกตัวอิสระจากมาเลเซียของรัฐยะโฮที่มีสุลต่านปกครองเมืองเหมือนผู้นำมาเลเซีย แถมรัฐยะโฮนั้นยังมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์และมีเศรษฐกิจที่ดีกว่าประเทศมาเลเซียอีก มีติ่งจีนและคนไทยหลายคนไม่เคยรู้เลยว่าในปัจจุบันนี้ประเทศมาเลเซียยังเป็นหนี้สุลต่านแห่งรัฐยะโฮอยู่จำนวนมาก และไม่เคยใช้หนี้เลยดังนั้น การที่ติ่งจีนนำข่าวแบบนี้มาเสี้ยมคนไทยและพยายามโน้มน้าวให้คนไทยต้องเชื่อว่าการอยู่ฝั่งจีนจนเลยเถิดรวมเป็นแผ่นดินเนื้อเดียวกันนั้น ดูท่าจะไม่สำเร็จหรอกครับ ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถนี่แหละครับคือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ หลังจากที่จีนนั้นแผ่ขยายอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับ มาในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นลาวนะครับ และเขมรนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเคลมวัฒนธรรมไทยนะครับ เพื่อหวังผลทางการเมืองนะครับ ที่ใกล้จะมีการเลือกตั้ง ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ หากจบการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ของไทยและเขมร ใครนั้นจะสามารถลุกขึ้นมานะครับ เป็นมหาอำนาจนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไทยนะครับได้เปรียบเป็นอย่างมาก ในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและความทันสมัยนะครับ อุตสาหกรรมต่างๆ ไทยก็ก้าวไปไกลกว่าเขมรมากแล้วนะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาจีน เหมือนมาเลเซียกับสิงคโปร์ พรรคการเมืองไหนที่มีวิสัยทัศน์การต่างประเทศที่บอกว่าอันดับแรกไทยจะต้องไปทำการค้ากับจีนและอินเดีย วิสัยทัศน์ของพรรคการเมืองแบบนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมจะไม่เลือกอย่างแน่นอน ย้ำว่านี่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ และในสถานการณ์เดียวกัน มันไปสอดคล้องกับช่องข่าวที่อวยจีนจนออกหน้า และมีความพยายามที่จะทำให้ประเทศไทยเอ็นเอียงไปที่จีน และให้ประเทศไทยโดดเดี่ยว สหรัฐอเมริกาและยุโรป คนพวกนี้น่ะมีความภาคภูมิใจความเป็นจีนและมีเชื้อจีนที่ต้องการเห็นประเทศไทยกับจีนรวมเป็นปึกแผ่นเดียวกัน โดยพยายามโยงเรื่องของผู้นำสิงคโปร์และมาเลเซียได้ไปเยือนจีนและพยายามกุข่าวหลอกประชาชนว่าสิงคโปร์กับมาเลเซียผนึกกำลังกันเพื่อเป้าหมายการเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของอาเซียน แข่งขันกับประเทศไทย แต่คนพวกนี้กลับไม่ยอมเสนอข่าวว่าประเทศไทยคือประเทศแรกของโลกที่สามารถคิดค้นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตจากเกลือได้และมีคุณสมบัติมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมของประเทศจีนหลายเท่า ที่จีนนั้นอุตส่าห์ทุ่มเงินมหาศาลในการแสวงหาแร่ลิเธียมไปทั่วโลกเพื่อหวังจะครองโลกในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในโลกอนาคต และแน่นอนว่ามันย่อมสะท้อนไปถึงวิสัยทัศน์ของผู้นำพรรคการเมืองหลายพรรคที่มีเป้าหมายที่จะพึ่งพาแต่จีน แต่ผมน่ะจะไม่โทษรัฐบาลในปัจจุบันเพราะทุกคนย่อมรู้ว่าผู้นำของเรามีเซลล์สมองอยู่แค่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เท่านั้น เราจึงได้เรือดำน้ำจีนที่ไม่มีเครื่องยนต์และกลุ่มจีนสีเทาและขบวนการยาเสพติดที่ระบาดหนักไปทั่วประเทศ การพูดและประโคมข่าวว่าเทคโนโลยีอวกาศของจีนนั้นสุดแสนจะทันสมัยกว่าประเทศในโลกตะวันตกมาก แต่ไม่ยอมกล้าที่จะพูดว่าจีนไม่มีปัญญาที่จะผลิตแม้แต่เครื่องบินโบอิ้งใช้ในประเทศได้ ทั้งๆที่เป็นเทคโนโลยีที่ต่ำกว่าการส่งยานอวกาศไปสำรวจอวกาศเสียอีก และต้องสั่งนำเข้าจากกลุ่มประเทศในยุโรปมากถึงกว่า สองพัน ลำในปัจจุบัน และจะสั่งเพิ่มอีก สามร้อย ลำ ทำไมจีนถึงไม่ผลิตเอง นี่คือคำถามที่ติ่งจีนที่ไม่สามารถตอบได้ทุกอย่างคือย้อนแย้งกันไปหมด ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับคือความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับจีนและมหาอำนาจนะครับในเอเชีย โดยมีการแผ่ขยายอำนาจนะครับเพื่อขยายฐานการผลิตและขยายกำลังพลนะครับมาที่เขมร เมียนมาและลาวเพื่อจะเป็นมณฑลใหม่ของจีนนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าอนาคตนั้น ไทยจะโดนยึดไปด้วยหรือไม่นะครับ แต่เชื่อมั่นว่าศักยภาพของคนไทยและประเทศไทยในการจะมีผู้นำคนใหม่นั้น จะนำพาทิศทางประเทศไทยก้าวไปสู่มหาอำนาจของอาเซียนได้เหมือนกันครับ ก็หวังว่าโพสต์นี้จะเป็นสิ่งที่ถูกใจสำหรับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและฝากคอมเมนต์ในความคิดเห็นของท่านไว้ด้วยนะครับ